รู้ไหมคะว่าคนที่ present งานไม่ผ่านขายของไม่ได้ เพราะเขาพลาดตอนเริ่มค่ะ สิ่งที่พลาดหลักๆ เลย แทบจะทุกคนที่พลาดเลยนะ พลาดเรื่องหลักเลย คือเวลานำเสนอเขาเริ่มด้วย what เริ่มด้วยว่าวันนี้ฉันจะมาพูดเรื่องอะไร และไอ้อะไรนี้มันคืออะไร เช่น วันนี้จะมานำเสนอเอ่อเครื่องมืออันนี้มันคืออะไร วันนี้จะมาสอนหลักสูตรนี้มันย่อมาจากอะไร บอกเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณเริ่มอันนี้พลาดมาก เพราะมันจะทำให้คนฟังค่ะต้องใช้สมองส่วนหน้าในการตีความ และสมองส่วนหน้ามันใช้ออกซิเจนเยอะค่ะ มันจะทำให้คนฟังอ่ะเบื่อง่วง แล้วก็ไม่อยากฟังเรา คนที่ก็เป็นนัก present เนี่ยเขาจะเริ่มจาก why ค่ะทำไมฉันถึงต้องพูดเรื่องนี้ และทำไมเธอถึงต้องฟัง เธอฟังแล้วมันจะดีกับชีวิตเธอยังไง อันนี้ต่างหาก ลองไปดูสตีฟ จ็อบส์นะคะ เวลาสตีฟ จ็อบส์เขานำเสนออย่างตอนที่เขาเปิด iPod จำได้ไหมเวลาที่เขาเริ่มเปิดมาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ได้มาบอกเลยว่านี่คือ iPod เขานำเสนอ iPod อะแทบจะเป็นอันสุดท้ายเลยด้วยซ้ำแต่เขาเปิดมาด้วยโอกาสค่ะ why ค่ะทำไมเราต้องมาทำเรื่องเอ่อ music industry นะในเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมด้านดนตรี เพราะว่าคนยังลงมาเล่นในสนามนี้น้อยมากนะคะแล้วไอ้คนที่เล่นก็เล่นไม่จริงเราแต่เรา Apple เรามี opportunity เรามีโอกาสมากกว่า ฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะก็นี่คือนวัตกรรมเขาก็จะพูดก่อนว่าดนตรีมันมันเจ๋งยังไง มันเป็นที่ต้องการยังไง ฉะนั้นคุณผู้ฟังที่จะเป็นนักลงทุน ถ้าคุณฟังฉัน คุณควรซื้อฉันนะ เห็นไหมคะเขาเปิดด้วยประโยชน์ของผู้ฟัง why ทำไมเธอต้องฟังฉันก่อน จึงทำให้คนฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ทำให้ยอดขายเกิดขึ้น แล้วก็ถล่มทลายทั่วโลกค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากจะไปนำเสนออะไรกับใคร อย่าเปิดด้วย what ค่ะ start with why ค่ะ